โอ้โห แก๊งอะไรเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับเราเช่นเคยนะคะพังน้องครีม Family นะคะ วันนี้จะพาน้องครีมไปไหนคุณพ่อแอด
ไปงานขึ้นบ้านน้องจุ๊บแจงครับ
อ๋อ ไปขึ้นบ้านน้องจุ๊บแจงใช่ไหมคะ ครีม ดีใจไหมลูก ดีใจทำยังไง ดีใจทำยังไง ไหนดีใจทำไง โอ้ดีใจ โอ้ดีใจค่ะ ดีใจ จะได้ไปทานผลไม้หวานๆนะคะ น้องครีมเราจะมาน้องครีมโดโด้แล้วก็คุณยายโดนสามเชือกเท่านั้นนะคะ ไปขึ้นบ้านใหม่ของน้องจุ๊บแจงนะคะ หรือสาวจอจอนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะ จ้า
สันติ สันติอุเทวานังเตปิตุเมอนุรักขันตัวโรคเยนะสุเขนะจาสุปพยัญชนะสัมปันนังปริพุนชันตุเทวตาชัยมังคลัง นุภาเวนะ
วันนี้นะคะครอบครัวน้องครีมเรามาร่วม
สัพพะโสถีภวันตุเมสิโลเมโคเดชาพระภูมิ
แสดงความยินดีกับน้องจุ๊บแจงนะคะ
เทวาที่ได้รับบัญชาจากเจ้ากรุงพะเล
ในงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ
มาให้วัฒนาทวรสงสิ่งสุขแก่ เจ้าของบ้านให้มั่งมีเงินทองทรัพย์สินพัสดุสิ่งของเนืองนองทั้งวัฏฐาอาลังการ ทุกสรรพสิ่งทั้งอุปโภคบริโภครักษาเจริญวัฒนา
มีช้าง
ในที่นี้อายุมี 3,000 เท่าพร้อมพงเผ่า
มาร่วม งานนะคะมาร่วมแสดงความยินดีประมาณ
บริวารบุตรหลานเหลน
15 16 เชือกประมาณนี้นะคะท่านคะ
ลือบรรลือสาธุชนชอสันสนเสริญสดถีชยภวันตุเต
6 ประมาณนี้นะคะประมาณนี้เนาะก็ บางทีอาจจะเยอะกว่านี้นะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ น้องครอบครัวน้องครีมเราก็
เอานั่งจะข้าวก่อนจังล่าเพิ่นเนาะ
มาร่วมแสดงความยินดี 3 เชือกคือ
ให้เพิ่นกินให้อิ่มก่อน
น้องครีมพี่โดโด้แล้วก็คุณยายอุดรนะคะมากันแค่ 3 เชือกเท่านั้นนะคะ
แก้มก่อนเอาลิ้นอีกแน่เด้อพ่อใหญ่ ลิ้นไปเรื่อยๆเพิ่นเด้อผู้ลิ้นได้บ่นี่ผู้ลิ้นลิ้นให้เพิ่นไป
เพราะคุณแม่ลิลินเบอร์ดี้ของเราไม่มีควานเนาะก็เลยไม่ได้มานะคะ
ลิ้นหลายก็วิ่นเด้อ
ก็เลย
ไอ้เนาะสิถือขันน้ำมนต์ยางหดสถานที่ให้นี่เนาะมีคนบ่มีหาใครถือให้แน่ มาคนหนุ่มๆจะหน่อยเด้อแข็งแรง
อ่า คุณยายอุดรอยู่ทางนู้นเลยนะคะไกลกว่าเพื่อนเลย กับพี่โดโดนะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นแก๊ง กระปุก <laughs> ตอนนี้พิธีก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อาจารย์เนาะเขาก็พรมนะคะ ตามเสาบ้านนะคะ พรมมาน้ำมนต์นะคะ น้ำมนต์น้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ ตามความเชื่อของเราชาวกวยนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ไม่บังคับนะคะท่านค่ะ ให้น้องๆช้างนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ นี่นะคะ บ้านของน้องจุ๊บแจงนะคะ ครอบครัวของน้องจุ๊บแจงเนาะผูกอยู่บริเวณนี้นะอนาคตนะคะ นี่เลย อย่างนี้เลย อลังการมากๆเลยนะคะบ้าน อันนี้แก๊งกระปุก ฝั่งนู้นจะเป็นแก๊งช้างงา นั่นแก๊งผู้ใหญ่ อันนี้คือเจ้าของบ้านนะคะ ใส่ชุดสวยนะคะ ใส่ชุดเหลืองอร่ามเลยนะคะ วันนี้ จอจอกับจ๊อกแจ๊ก นี่นะคะเป็นพิธีกรรมทาง เป็นพิธีกรรมของเราชุมชนชาวกวยนะคะ เครื่องบายสีสู่ขวัญเพื่อขึ้นบ้านใหม่นะคะ นี่นะคะขออนุญาตมาไกลๆนะคะ นี่นะคะ บ้านจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ครอบครัวน้องจุ๊บแจงนะคะ โอ้โห น้องช้างมาร่วมแสดงความยินดีหลายเชือกมากๆเลยนะคะ <laughs> โอ้โหจิบแจงรับน้ำมนต์ ไอ้ปลายคลิปนะ คลิปด้วยคลิปด้วยคลิปด้วย อือหือ อือหือร่วมรับน้ำมนต์น้องครีมเรา <laughs> อ้าวอ้ายเสียงดีกว่าเพื่อนเลย สาธุ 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 อยู่เย็นเป็นสุข โอ้โห คุณปู่นะคะ ร่วม แจก น้ำจิตน้ำใจนะคะ ที่มาร่วมแสดงความยินดีขึ้นบ้านใหม่วันนี้นะคะ อยู่ทางนู้นเลยนะคะ คุณปู่ โอ้โห ใกล้แล้วน้องครีม นี่มานี่ก่อน น้องครีมมายืนแถวอาซองก่อน ดูคุณพ่อ คุณพ่อเจ้าของงานนะ คุณพ่อประกิต ให้น้ำจิตน้ำใจแก่น้องๆที่มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องจุ๊บแจงนะคะ อ่ะ โอ้โห น้องครีม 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 ขอบคุณค่ะ เออ เออ กราบ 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 เหลือจุ๊บแจง จุ๊บแจง มาเอาซองก่อน ดูน้องครีม น้องครีมจะแย่งทำไม น้องครีมพอแล้วค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อะไรนะ ดีเจจะเปิดเพลงเหรอ ไปดูเด็กๆเต้นกันเลยค่ะ จะเปิดเพลงให้เด็กแดนซ์แล้วนะคะ แดนซ์กันจ้า
โอ้โห โอ้โห แก๊งอะไรเนี่ย น้องครีมเป็นยังไงบ้าง ความมันเป็นยังไงบ้างน้ เริ่มเหนื่อยนะคะ ก็จะมาพักกินตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้งานเลี้ยงก็เลิกราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องครีมกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวจะพาน้องครีมกลับบ้านแล้วนะคะ เฮ้ย จ้าโอเคค่ะแม่ๆค่ะปิดท้ายคลิปด้วยความน่ารักน่ารักของน้องครีมแค่นี้นะคะ หากท่านใดชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายสาวน้อยตาหวานเดินไปถึงนู่นแล้ว <laughs> สวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ